เราสังเกตจิตใจของเราจิตใจเราชุ่มด้วยกาม หลงโลกนั่นแหละเพราะว่า โลกนี้มันเป็นกามโลก ชุ่มด้วยกามก็คือหลงโลก ยังโหยหาความสุขสนุกสนานอย่างโลกโลกอยู่ เราก็ต้องรู้ว่าเรายังมีจุดอ่อนมากมาย เส้นทางที่จะเดินไปสู่พระนิพพานนั้นยังยาวไกล แล้วทำไงดีก็ต้องอดทนนะ พยายามปลีกตัว ออกจากโลกซะก่อน เอาร่างกายเราเนี่ยให้แยกออกมา คล้ายๆเราใจเราเป็นไม้สดนะ เราก็เอากายของเราแยกออกมาอย่าเอากายไปเปียกน้ำด้วยใจก็เปียกน้ำกายก็เปียกน้ำนะ เอาไปใช้ประโยชน์เอาไปจุดไฟอะไรไม่ได้ มาตั้งอกตั้งใจภาวนา เบื้องต้นตั้งใจถือศีลห้าไว้ก่อน การถือศีลห้านะมันจะเป็นจุด เริ่มต้น ให้เรารู้จักมักน้อยสันโดษ อย่างถ้าเราไม่มักน้อยสันโดษนะเราก็อาจจะไปต่อสู้แย่งชิงทำร้ายผู้อื่นได้ ไปปล้นไปขโมย ไปหลอกลวงหลอกให้เขาลงทุนตัวนี้สิอะไรเงี้ย พอเขามาซื้อหุ้นตัวนี้นะเราก็เทขายของเรานะ คนอื่นก็เจ๊งไปเรารวยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ยังเพราะว่าใจ มันยังหิวกามนะมันก็เลยไปทำผิดศีลได้ ไป ทำผิดในกามได้นะ ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาได้อะไรเงี้ย งั้นตั้งอกตั้งใจนะตั้งใจรักษาศีลห้าไว้ให้ดี เวลากามมันกระตุ้นจะให้เราผิดศีลอย่ายอม ถ้ายังอ่อนแออยู่ ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ใช่คนอ่อนแอ พระพุทธเจ้าไม่เคยร้องขอ ให้ใครช่วยนะท่านช่วยตัวเองตลอดนะ พยายามช่วยตัวเอง แสวงหา ธรรมะเพื่อความหลุดพ้นอะไรเงี้ย ต่อสู้เด็ดเดี่ยว ท่านสละกาม สละความเป็นเจ้าชายของท่านออกบวช อันนี้ท่านเด็ดเดี่ยวมาก ของเราถ้ายังไม่ขนาดนั้น ยังไม่มีโอกาสบวชยังมีภาระที่จะต้องอยู่กับโลก เราก็อยู่กับโลก แบบ กิ่งไม้ ที่ไม่แช่น้ำ หลวงพ่อทำมาแบบนั้นนะ หลวงพ่อตอนตั้งแต่เป็นโยม ยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็น